จากที่ผมได้มีโอกาสคลุกคลีและพบปะคนสำเร็จมากหน้าหลายตาเลย ก็ค้นพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะมีแนวคิดเฉพาะที่เหมือนเหมือนกัน ที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสำเร็จของชีวิต แนวคิดที่1นะครับระดับความสำเร็จของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณค่าที่คุณส่งมอบให้กับผู้คน นั่นหมายถึงว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีของคือมีดี มีดีในที่นี้คือคุณค่า และคุณค่าในที่นี้วัดจากคุณค่าที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาหรือสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น คนอื่นในที่นี้หมายถึงว่าลูกค้าในตลาด ผู้คนที่อยู่ในตลาดเนี่ยแต่ละคนก็มี pain point มีปัญหาหรือมีประโยชน์ที่เขาต้องการอยู่ เราจะต้องมองหาช่องตรงนั้น แล้วรู้เลยว่าการที่จะไปเกี่ยวข้องกับช่องว่างตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เรามองเห็น แล้วเราก็พัฒนาคุณค่าตัวเอง เพื่อส่งมอบออกไป ยิ่งส่งมอบของที่มีคุณค่าสูงไปแก้ปัญหาให้เขาได้ รวมถึงแก้ปัญหาให้ผู้คนจำนวนมาก ยิ่งมากยิ่งมากเนี่ยคนนั้นก็จะยิ่งประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้น เวลาเรามองว่าเอ๊ะคุณค่าอะไรที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเราก็มองจากทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์นะเราก็เป็นมนุษย์ลูกค้าก็เป็นมนุษย์เนี่ยเขามีความเจ็บปวดความไม่สบายใจความไม่พึงพอใจจากการใช้ชีวิตที่เขาเกี่ยวข้องในเรื่องไหนบ้าง สมมติเขาไปใช้บริการเรื่องอาหารการกิน ใช้บริการเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ หรือเขามีการเจ็บป่วยเขาขาดกำลังใจจุดเจ็บปวดตรงนี้เนี่ยอะไรที่แก้ให้เขาได้บ้าง นี่เป็นจุดแรกในการสังเกตใช้การสังเกตและมองให้เห็นจากนั้นเข้าใจและตระหนักรู้ดึงทุกสิ่งที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยมาพัฒนาเป็นคุณค่าของเราเพื่อไปแก้ปัญหา อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มสร้างคุณค่าให้ตัวเรา ข้อที่2นะครับชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าตัวคุณไม่เปลี่ยน ทุกสิ่งในโลกข้างนอกมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเลย คนสำเร็จทุกคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาจะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าขอเป็นคนเดิมตลอดชาติไป จะมีการมองโอกาสข้างนอก แล้วกลับมาเรียนรู้ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงเร็ว ยิ่งเรียนรู้มากเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงเร็ว ก็คว้าโอกาสข้างนอกได้มาก ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้น ก็ต่อมาข้อที่3นะครับวางตำแหน่งตนเองเพื่อความสำเร็จ คือคนเราทุกคนมันก็เหมือนสินค้าที่มีขายอยู่ในชีวิตรอบตัวเรานี่แหละ รถยนต์ก็มีวางตำแหน่งนะ รถยนต์สำหรับคนประหยัดประหยัดเริ่มต้นชีวิตการงาน รถยนต์สำหรับคนระดับกลาง รถยนต์สำหรับคนระดับซุปเปอร์ ทีนี้คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่วางตนเองอยู่ในระดับล่างๆว่าฉันขอเป็นคน หาเช้ากินค่ำหรือเป็นคนกลางๆที่พอแค่เอาชีวิตรอด เขาจะวางตำแหน่งเป็นคนสำเร็จที่คู่ควรกับการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง การวางตำแหน่งตรงนี้ มันจะให้ความรู้สึกให้ความมุ่งมั่น ให้เรายกระดับการวางเป้าหมาย แผนการรวมถึง action ของเรา และยังให้อารมณ์ความรู้สึกที่เราภูมิใจในตัวเองจากตำแหน่งวางของเรา ถ้าเราวางตำแหน่งถูกต้องเป็นคนสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้น การนำพาชีวิตของเราก็จะนำพาจากจุดตำแหน่งความสำเร็จที่เราวางไว้ โอกาสสำเร็จก็จะมากขึ้น มันหมายถึงว่าเราต้องกล้าคิดออกแบบตัวเอง เราจะวางตัวเองไปอยู่ระดับไหนของมาตรฐาน การสร้างความสำเร็จการบรรลุเป้าหมาย ซึ่งเมื่อเราวางตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราไปปรับกระบวนการยกระดับคุณค่าของเรานะวางตำแหน่งเป็นรถซุปเปอร์คาร์เราก็จะอัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรถของเราเนี่ยเป็นระดับซุปเปอร์คาร์ได้ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการกล้าคิดให้มันยิ่งใหญ่กว่าจุดตั้งต้นที่เรากำเนิดมาที่เราเป็นมา เราวางเพื่อที่จะก้าวต่อ และปั้นชีวิตเราให้เป็นจริงตามตำแหน่งที่วางไว้ แต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียว องค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ 50 บทเรียน เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มา 50 กว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ 285 บาทนะ50 บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ 5 บาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่า 5 บาทกว่าๆนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆ คนอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ข้อต่อมาข้อที่ 4 นะครับ คนสำเร็จทุกคนจะโฟกัสในสิ่งที่เขาควบคุมได้ ในโลกนี้มันมีปัจจัยอยู่ 2 ปัจจัยใหญ่ ปัจจัยที่ 1 คือปัจจัยที่เราควบคุมได้ ปัจจัยที่ 2 ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยมหภาค เทคโนโลยีเศรษฐกิจสังคมการเมืองกฎหมายต่างๆ ควบคุมไม่ได้เลย จากนั้นวงจรเข้ามาในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือ การชนะใจลูกค้า การบังคับให้ลูกค้าสนับสนุนเราเนี่ยควบคุมไม่ได้ การบังคับให้หัวหน้า support เราปั้นเราให้สำเร็จเนี่ยควบคุมไม่ได้ ถ้าเราไปโฟกัสแต่สิ่งพวกนี้เนี่ยเราจะหมดแรงผิดหวังซ้ำซาก และในที่สุดไปถึงจุดสิ้นหวังได้ ทีนี้คนสำเร็จก็โฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง บุคลิกของเราคุณลักษณะความสามารถของตัวเรา การ action แสดงออกการเชื่อมโยงกับผู้คน รวมถึงเทคนิคการเรียนรู้เทคโนโลยี การปรับตามเทคโนโลยี เทคนิคการเรียนรู้ผู้คนการเข้าสังคม ทุกสิ่งทุกอย่าง ควบคุมได้จากตัวเรา เมื่อเราโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยจะทำร้ายเราได้น้อยลง จะสร้างผลกระทบเชิงลบกับเราได้น้อยลง เราก็จะกลายเป็นคนที่คว้าโอกาสจากสภาวะที่มันเป็นไปที่มันเป็นอยู่ในยุคปัจจุบัน เราก็ยังคงคว้าชัยชนะได้ข้อต่อมานะครับ ความสำเร็จเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมีแนวคิดนี้นะว่าเฮ้ยการสร้างความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันเหมือนเป็นทักษะหนึ่งเหมือนทักษะการว่ายน้ำเหมือนทักษะการขับรถเหมือนทักษะการเตะฟุตบอลมันเป็นทักษะหนึ่งดังนั้นเมื่อมีแนวคิดที่เชื่อว่าความสำเร็จเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้เนี่ยคนสำเร็จไม่ได้รู้ทักษะสร้างความสำเร็จตั้งแต่วันแรกเลยนะก็จะเริ่มต้นเรียนรู้ดูจากคนต้นแบบศึกษาวิชาสร้างความสำเร็จจากนั้นก็ค่อยๆปรับใช้เรียนรู้ให้เข้าใจรู้กระบวนการรู้วิธีการรู้ความคิดรู้วิธีรักษาอารมณ์ต่างๆรู้วิธีวัดผลประเมินผลและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมื่อเรียนรู้ทักษะการสร้างความสำเร็จได้เอาไปทำอย่างต่อเนื่องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความก้าวหน้าและความเชี่ยวชาญเมื่อมีความก้าวหน้าและความเชี่ยวชาญในที่สุดก็จะบรรลุเป้าหมายที่สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็นคนสำเร็จทั้งหมดนี้ก็คือ5แนวคิดสำหรับการสร้างความสำเร็จใครก็ตามที่ฟังทำความเข้าใจแล้วเอาไปปรับใช้ 5 แนวคิดในการกำกับทางเดินของชีวิตทุกๆวันผมมั่นใจว่าชีวิตจะสำเร็จมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ